สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ POCO M ห้า Series สองมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย POCO ที่บอกได้เลยว่ารอบนี้ครับ เปิดราคามันน่าสนใจมาก นอกจากนี้ยังมีสเปคอื่นๆ ที่น่าสนใจมากกว่าราคาเข้าไปอีก ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วมาไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยครับกับผมด้วยโมเลอัพ Let's go ก่อนอื่นนะครับ POCO M ห้า Series เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่ต่อจากเจ้าตัว POCO M สี่ Series อีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเปิดตัวมาทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน แล้วก็เปิดราคาที่ไทยมาเรียบร้อยแล้ว ยกทีละรุ่นก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่ามีสเปคที่แตกต่างกัน เริ่มต้นที่ POCO M ห้า ก็แล้วกันนะครับตัวนี้นะครับการดีไซน์เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับ gen เดิมๆนะครับสีให้เลือกนะครับก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะครับก็จะมีสีดำสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะครับที่เป็น signature ของเขาส่วนการดีไซน์หน้าจอครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Infinity V Display หรือว่าแบบติ่งหยดน้ำนั่นเองสเปคภายในนะครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าแปด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ panel หน้าจอเนี่ย ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ครับ แล้วก็ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ในด้านของหน้าจอครับยังคงความมาตรฐานนะครับความเป็น Poco ไว้ได้อยู่นะครับส่วนตัวผมถือว่าโอเคนะในเรทราคานี้ ส่วนในด้านของการทำงานนะครับจะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง ครับครอบทับมาด้วย MIUI นะครับหรือว่า เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสาม ชิปเซ็ตหรือ ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า Octa Core นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ซี พี ยู ที่รองรับ แอล ที อี หรือว่า สี่จี เท่านั้นนะครับใครที่อยากจะใช้งาน ห้าจี เนี่ยอาจจะแนะนำเป็นตัวอื่นนะส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา สาม ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ยห้าสิบ ล้านพิกเซลบวกไปด้วยเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลครับแล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับถึงแม้ว่าตัวนี้นะครับอาจจะไม่ได้เน้นในด้านของเรื่องกล้องมากนะครับแต่ว่าความละเอียดต่างๆเนี่ยก็ให้มาไม่แพ้กับแบรนด์อื่นๆเลยนะครับในด้านของการรองรับอื่นๆก็มีมาให้ครบครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ห้า นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม จี พี เอส เอ็น เอฟ ซี มีมาให้ครบนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมีแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า มาให้เหมือนเดิมเลยแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ครับส่วนตัวผมถือว่าชอบเลยนะครับแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจาก gen เก่ามากสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเฉยๆอยู่นะครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ยที่เรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วก็คนให้ความนิยมมากๆนะครับก็คือเจ้าตัว POCO M ห้า เอส นั่นเอง ซึ่งรอบนี้นะครับบอกได้เลยว่าเจ้าตัว M ห้า เอส เนี่ยน่าสนใจตรงที่สเปคนะครับแล้วก็ในด้านของราคาเนี่ยโอ้โหทำได้ดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูในด้านของการดีไซน์กันก่อนครับการดีไซน์ฝาหลังของเขาเนี่ยก็ยังคงความเป็น POCO ไว้อยู่นะครับแต่ว่าก็จะแตกต่างจากเจ้าตัว เอ็ม ห้า ปกติอยู่นิดหนึ่งนะครับส่วนสีฝาหลังนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันแต่สีจะไม่ซ้ำกับเจ้าตัว POCO M ห้า ปกตินะซึ่งก็จะมีสีเทาครับสีฟ้าแล้วก็สีขาวนั่นเองรอบนี้ไม่มีสีเหลืองนั่นเองนะครับส่วนในด้านของการดีไซน์หน้าจอตัวนี้จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับการวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยจะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยสเปคภายในครับตัวนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate จะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกตินะครับส่วนกระจกเนี่ยครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สามนะครับส่วนในด้านของการทำงานก็จะรันมาด้วยกับ Android สิบสอง ครับครอบทับมาด้วย MIUI หรือว่า เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสาม ชิปเซ็ตตัวนี้ครับเลือกใช้เป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยถามว่าต่างจาก จี เก้าสิบเก้า มากไหมส่วนตัวต้องยอมรับครับว่าไม่เคยใช้เจ้าตัว จี เก้าสิบห้า มาก่อนเลย แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงในเรทราคานี้เนี่ยจริงๆเจ้าตัว เก้าสิบห้า เนี่ยก็ถือว่าแรงมากแล้วนะ แต่ก็ยังไงก็ตามนะครับ จี เก้าสิบเก้า เนี่ยมันเป็น gen ใหม่กว่า ยังไงก็อาจจะ เร็วกว่าอยู่แล้วนั่นเอง ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับตัวนี้โอ้โหให้กล้องหลังมา สี่ ตัวเลยนะครับ ตัว main หลักเนี่ยหกสิบสี่ ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนั่นเอง โดยรวมๆเรื่องของกล้องนี่ครับต้องบอกได้เลยว่าให้ระยะเลนส์มาเยอะกว่า แล้วก็ให้ความละเอียดมาเยอะกว่าจากเจ้าตัว เอ็ม ห้า ปกติซะด้วยซ้ำนะครับ ส่วนการรองรับอื่นๆก็มีมาให้ครบครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi ห้า นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ จี พี เอส เอ็น เอฟ ซี มีมาให้ครบนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังให้ลำโพงคู่แบบสเตอริโอแล้วก็มีแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า แถมมาให้ด้วย แบตเตอรี่ครับจะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ ซึ่งทาง Poco ครับเขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ใช้เวลาชาร์จเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับความน่าสนใจหลายคนอาจจะเทไปในฝั่งของเจ้าตัว Poco เอ็ม ห้า เอส นะครับอาจจะ drop ในด้านของชิปเซ็ตหรือว่า ซี พี ยู ก็จริงนะครับแต่ว่าในด้านของหน้าจอเนี่ยส่วนตัวผมชอบในฝั่งของ เอ็ม ห้า เอส มากกว่า แล้วก็ในด้านของเรื่องกล้องแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยบอกได้เลยว่า เอ็ม ห้า เอส เนี่ยค่อนข้างที่จะตรึงตราตรึงใจกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงราคากันดีกว่านะครับโดยเริ่มต้นจากเจ้าตัว เอ็ม ห้า ปกตินะครับ เอ็ม ห้า ปกติจะเปิดมาความจุเดียวเลยนะครับที่วางจำหน่ายในไทยจะเป็นความจุที่ แรม หก กิกนะครับ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะวางอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่า หกพัน บาทมีทอน ซึ่งราคาเนี่ยก็ทำได้ดีพอๆกันกับ gen ก่อนเลยนะครับส่วนตัวผมถือว่าจริงๆ ราคา หกพัน บาทได้สเปคขนาดนี้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆจริงๆ ส่วนในฝั่งของเจ้าตัว เอ็ม ห้า เอส นะครับที่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆเนี่ยเนื่องจากว่าตัวนี้มีให้เลือกทั้งหมด สอง ความจุครับความจุเริ่มต้น แรม สี่ กิก Storage หกสิบสี่ ครับราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็จะถูกกว่าเจ้า เอ็ม ห้า ปกตินะครับลงไปถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว ซึ่งก็จะได้ในด้านของหน้าจอที่สวยกว่านะครับกล้องที่ความละเอียดเยอะกว่า แล้วก็ได้ชาร์จเร็วที่เยอะกว่านั่นเองนะครับส่วนอีกความจุหนึ่งจะเป็น แรม สี่ กิกครับ Storage จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มความจุที่มันเยอะขึ้นนั่นเอง ส่วนราคาพิเศษเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อในช่วงนะครับวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า กันยาเนี่ยอาจจะมีการลดหลั่นลงไปนะครับเนื่องจากว่ามีโปรโมชั่น เก้าจุดเก้า เข้ามาแทรกนั่นเองนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว POCO เอ็ม ห้า Series คุณผู้ชมชอบรุ่นไหนมากกว่ากันครับระหว่าง เอ็ม ห้า ปกติกับเจ้าตัว เอ็ม ห้า เอส สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย ซึ่งจริงๆนะครับทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะได้มือถือในเรทราคาประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทนะเนื่องจากว่าโอ้โหบอกได้เลยว่างบนี้นะครับให้สเปคมาแบบนี้ราคาแบบนี้แบรนด์อื่นนี่อยู่ยากกันแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหจะบ้าตายนะครับไม่น่าจะมีใครกล้าให้สเปคขนาดนี้นะครับรอการวางจำหน่ายเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อทันในช่วงโปรโมชั่นเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มกว่านี้แน่นอนนะครับโอเค คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับก่อนจากกันอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมเองครับยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น Youtube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER dot com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Money Up ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนครับลาก่อน